สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปรีวิวในส่วนของผ้าเบรกกันดีกว่าวันนี้ว่ามีตัวเลือกอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับ โดยปกติเนี่ยที่ร้านเนี่ยเราก็จะขาย TRW เป็นหลักนะครับ แต่ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งตัวที่จะมาแนะนำก็คือตัว FERODO นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับผ้าเบรกนะครับ FERODO เนี่ยก็จะมีกล่องขาวแดงแบบนี้แหละ จริงๆ FERODO เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยนานมากแล้วนะครับแล้วก็ห่างหายไปจากตลาดนะ ตอนนี้เนี่ยก็มีเซลล์มาติดต่อนะครับ แล้วก็ จังหวะตอนนี้เนี่ย ลูกค้านะครับ Mazda สาม Sky เป็นตัว บี เอ็น เบรกมือไฟฟ้านะ ก็เปลี่ยนผ้าเบรกพอดีเลยนะครับ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้ตัว FERODO แต่ว่าผมเนี่ยนะครับเคยมีการทดสอบใช้ไปบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถที่ร้านเอง แล้วก็ในรถของ CX-5 ก่อนหน้านี้นะฮะอ่ะช่างหมู
ครับ
ตอนนี้ต้องสัมภาษณ์ช่างหมูนิดนึงแล้วล่ะนะครับ
ได้ครับ
ช่างหมูเนี่ยเคยทดสอบแล้ว FERODO ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ตอนนั้นใส่กับรถอะไรเอ่ย
ซี ห้า ดีเซลครับ
อ่า
อ่า
แล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนไปทดสอบมันต่างไหม
อ่า ต่างพี่เพราะเบรกอะจับไวจับไวมากครับคือแตะนิดเดียวอะรถอยู่เลยแล้วก็เวลาเบรกอะนิ่มเลยครับ
อ่า นิ่มกว่า
ใช่ครับ
ถ้าถามว่าการจับไวเนี่ยน่าจะมีผลกับเรื่องของความนุ่มของผ้าเนอะนะครับของเดิมเนี่ยปกติถ้าเทียบระยะทางแล้วเนี่ยเออเขาเรียกว่า
ใช่ครับพี่
run-in สั้นกว่าเดิมเยอะไหม
สั้นครับพี่สั้นกว่าเดิม
ประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์ดีหรือว่าเยอะเลย
โอ้ก็ยังไงครับ
อย่างของเดิมเราต้องไปลองผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นกิโลอ่ะหลายโล
ต้องรัน ใช่ใช่ครับ
นะครับแต่วันนั้นที่เราลองเป็นไง
เนี่ย ก็ประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยรู้เรื่องเลยครับ
อ่าหนึ่งกิโลรู้เรื่องเลย
พอใช่เหยียบเบรก run เบรกอะครับแล้วลองเบรกดูอะให้เบรกจับ
โอเค
ดีกว่าเดิมครับ
อ่าก็ถือถือว่าแตกต่าง
แล้วเวลา ใช่ครับแตกต่างครับ
น่าใช้ไหมในความรู้สึกช่างหมูเอง
ความรู้สึกส่วนตัวผมว่าน่าใช้ครับพี่
อ่าเพราะว่าต้องบอกก่อนหลังไมค์เนี่ยช่างหมูก็มีรถสองล้อคู่ใจเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผ้าเบรกเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
X-Max เนี่ยก็เป็นรถที่ Big Scooter ที่ได้รับความนิยม
ใช่
แล้วก็ไม่พูดยี่ห้อผ้าเบรกแล้วกัน
อ่า
นะครับช่างหมูก็ไปเปลี่ยนมาเป็นไงครับผ้าเบรกเก่ากับใหม่
โหคนละเรื่องเลยครับเวลาเบรกนี่ไหลเลยครับอ่า
คนละเรื่องเลย อ่าเวลาเบรกไหลเนี่ยรู้เลยว่าเบรกเนี่ยต้องลงทุนนิดนึงนะครับนะ
ไม่ ใช่ครับไม่อยู่
อ่าก็เดี๋ยวไปดูงานติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างด้วยคันนี้เนี่ยเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับก็ฝากเตือนนิดนึงช่างหมูเนะเราเจอหลายคันแล้วเบรกมือไฟฟ้าเป็นยังไง
อ่า ครับแต่พังมานี่รู้เรื่องครับใช่ครับ
พังเนอะพังกันมาหลายคันแล้วตอนนั้นก็มี CX-5 นะครับ
อันนี้ของของเดิมลูกค้าก็เริ่มบางแล้วครับ
อ่า เนี่ยบางไหมอ่ะไปดูใกล้ๆกัน
อันเนี้ยเนี่ยครับ
โอ้โหอันนี้ถึงระยะเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เหลือประมาณสองมิลน่ะ
ใช่ครับ
นะประมาณนี้ต้องเปลี่ยนแล้วจริงๆเนี่ยผ้าเบรกเนี่ยเหลือประมาณสักเอ่อผมคิดว่านะสามมิลก็เปลี่ยนได้แล้วดูผ้าใหม่กับผ้าเก่า โอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับ
ใช่ครับ
หนาแบบต่างกันเลยก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคันตัวอย่างดีกว่าก็ FERODO เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับลูกค้าที่อยากอัปเกรดในส่วนของผ้าเบรกนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยลักษณะของผ้าเนี่ยจะไม่กินจานนะครับนะอย่างวันนี้เนี่ยเป็น Mazda สาม Sky นะครับ FERODO จริงๆเขามีทำหลายรุ่นนะครับนะครับแต่ว่าราคาก็จะราคาสูงกว่าตัว TRW นะก็พูดง่ายๆว่าถ้าลูกค้าท่านใดใช้ TRW อยู่แล้วรู้สึกว่าอยากไปต่อกับสมรรถนะอยากจะอัปเกรดให้มันหนึบกว่านี้ก็เพิ่มสตางค์มาลองตัวนี้ดูก็ได้หรือใครก็ตามที่ใช้แล้วอยากได้งบประหยัดขับในเมืองไม่ได้ขับเร็วนะครับเราก็จะมีตัว MK อีกหนึ่งตัวเป็นตัวเลือกเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูรถที่ร้านครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับรับชมกันชัดๆนี่ที่ร้านก็ใส่อยู่นะ FERODO แต่ว่าเนี้ยเราใส่กับตัวที่เป็นจานขยายนะครับใน CX-5 นะครับนะเราก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยคือใช้มา โอ้ผมว่าน่าจะ เกือบเกือบหมื่นกิโลแล้วแต่เพียงแต่ว่าไม่มีเวลาได้รีวิวให้ลูกค้าได้รับชมสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยเห็นป่ะข้างหลังเราก็ยังเป็น TRW อยู่นะ นี่คือใส่คู่เดียวนะแล้วก็มาดูเนื้อจานเห็นนะความเงาเนี่ย TRW ได้แบบนี้ ไปดู FERODO ครับ นี่ ใกล้เคียงกันนะ นะครับแล้วก็ลักษณะผ้าเนี่ยคือนุ่มจริงอย่างที่บอกนะครับก็สำหรับตัวผ้าเบรกนะครับโดยปกติเนี่ยนอกจากความหนาที่เราดูกันไปเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของอายุการใช้งานที่บางครั้งเนี่ยนะครับเราใช้มาเกินกว่า สามสี่ ปีแล้วรู้สึกว่าเบรกไม่ค่อยดีเนี่ยบางครั้งก็ต้องเอามาเช็คนิดนึงนะครับว่าหน้าผ้าเบรกเนี่ยมันแข็งผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนของระบบเบรกเนี่ยนอกจากผ้าเบรกแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องดูในเรื่องของน้ำมันเบรกด้วยน้ำมันเบรกเนี่ยโดยปกติเนี่ยแนะนำเปลี่ยนถ่ายเอาอย่างช้าๆเลยนะสองปีเปลี่ยนเถอะแต่ถ้าเอาแบบว่าไม่ได้กลัวสิ้นเปลืองปีละครั้งถ่ายไปเลยครับหรือประมาณสัก สามหมื่น กิโลเมตรถ้าเกิดว่าคุณทำตามแบบนี้ที่บอกสลักเบรกหล่อลื่นแบบด้านหลังที่ช่างเขาทำไปเมื่อสักครู่นะครับผมบอกเลยว่าตัว เบรกเนี่ยจะทำงานได้ดีนะครับมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวก็ไปตัดเอา แล้วก็หลังจากเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะครับก็ต้องเอาไป run-in นิดนึงนะครับเพราะว่าการใส่เบรกเข้าไปแล้วเนี่ยเราไปใช้เลยเนี่ยไม่สามารถที่จะได้ประสิทธิภาพแบบเต็มร้อยแล้วก็เพื่อความปลอดภัยเนี่ยทีมงานจะไปทดสอบให้นะครับแล้วก็ได้สักประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประสิทธิภาพเบรกเราถึงจะปล่อยงานให้ลูกค้าก็เป็นอีกหนึ่งรายละเอียดนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ไป service ระบบเบรกมาก่อนรับรถก่อนออกจากร้านผมแนะนำติดเครื่องแล้วลองย้ำๆแป้นเบรกนิดนึงนะครับแล้วก็ขยับตัวในร้านเนี่ยช้าๆดูก่อนว่าเฮ้ย feeling ในการเบรกเนี่ยมันอยู่หรือเปล่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเพราะว่า เรื่องของเบรกเนี่ยถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเวลาแก้ไขเนี่ยนะครับจะได้ทันท่วงทีแล้วเวลามันเกิดเหตุทีเนี่ยอันตรายคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้กับ V9 Race Shop นะครับ FERODO เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่เราหามาให้ท่านได้ลองใช้กันดูนะฮะถ้าชอบก็มาลองกันดูนะครับหรือสงสัยก็มีคำถามพิมพ์มาถามแอดมินก็ได้คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายคันนี้นะครับน้ำมันเบรกนี่ถือว่าดำเลยนะฮะจริงๆอันนี้แนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเบรกด้วยนะครับแล้วก็ตอนติดตั้งอย่างที่บอกครับก็ต้องดูในเรื่องของชุดสไลด์ด้วยนะครับว่ากลไกต่างๆไม่ว่าจะเป็นสลักเบรกร่องต่างๆของตัวผ้าเบรกเนี่ยมันทำงานปกติหรือเปล่านี่ตรงเนี้ย เห็นไหมครับมันจะมีอยู่ข้างในนี่นี่นี่อ่านี่เห็นนะร่องตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดแล้วก็ตัวสลักต้องหล่อลื่นด้วยนะครับฝากไว้นะครับสวัสดีครับ